เอาละครับมาชมบรรยากาศในยามเช้านี้ขึ้นมาแล้วครับพี่โม่ปลอดภัย พี่จ่ามอส สบายใจได้แล้ว เหลืออย่างเดียว ก็คือ ล้างทำความสะอาด ขึ้นตอนไหนพี่จ่า
พักครับ
ผมนึกว่าขึ้นตั้งแต่เมื่อคืนเนี่ยตั้งแต่ที่เราเอาไม้มา
คือไม่มีไฟ
อ๋อเมื่อคืนไม่มีไฟแล้วเรามันมองอะไรไม่เห็นเนาะ
ครับทำตอนเช้า
ไม่เป็นไรละมั้ง
บุก
แค่บุบเฉยๆ
ล้างเดี๋ยวนะ
สุดยอดสุดยอด โน่นครับทีมงานกู้ภัย
นี่ก็รอ แห้ง
อ๋อ นึกว่าดึงกันขึ้นตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
ไม่ ว่าจะดึงเนี่ยไม่มีไฟ
โน่นร่องรอย โชคดีครับไม้เยอะ
อ
แล้วไอ้ที่เราเหยียบอยู่นั่นเก็บขึ้นมาได้ไหมพี่จ๋า
ยู่ข้างในก็อยู่นู่นเลยครับไอเอามา
อ๋อไอ้ที่เราเหยียบรองอะนะ
ครับ
ก็ได้แค่
ได้แค่นี้อันนี้คืนเหนื่อยพี่วาเขา
นี่ได้ต้นตาลเสียวา1 2 3
นี่ก็ใช่นี่เหลือนี่
ประมาณ 6 ต้น
6 ต้นมั้ง
6ต้น ตรงนู้นเป็นร่องรอยรถเทรลเลอร์ติด
คอนเทนต์เยอะ
<laughs>
เรื่องเอาไว้เรื่องคันหัวยาว
คอนเทนต์ที่หลายๆทีมไม่อยากเจอนะเนี่ย
แย่เลย
บ้านปากช่องนะครับ แล้วไปติดอยู่ข้างต้นไม้ด้วยโอ้มันจะโค่นไปนั่น
น่าจะโค่นที่
ฮะพี่จ๋า <laughs> รอยที่มันบุบนี่มันน่าจะถูเนาะใช่ไหมครับ
ใช่มันดิ้น
เนี่ย
รอยดิ้น ดิ้นแล้วมันเอียงลง
มันอยู่ใต้รากไม้ด้วยเนาะมีผลด้วย เนี่ยรอยบุบ ทั้งแถบเลยครับแถบขวาเนี่ย
เสียตังค์ไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้
<laughs> ประกันเขามีหรือเปล่าเนี่ย
มี
ยังไม่ขาดเนาะ เก็บภาพส่งเคม เดี๋ยวลีดเวทำงาน จมวันหนึ่งแล้วก็
จม2 วัน
เอา2 วันใช่ไหมครับ2 วัน ขึ้นในเช้าวันที่3นะครับตอนเอาไม้ขึ้นเนี่ย ก็พาไปเอาไม้ขึ้นแต่ว่าผมไม่ได้ตามออกมา เขานึกว่าทีมงานเขามาดึงกลางคืนเลย แต่ไม่ได้ดึงกลางคืนนะครับเพราะว่า หน่วยกู้ภัยซานี่ของเราไม่มีไฟ ก็เลยเพิ่งดึงขึ้นเมื่อตอนเช้า น่าจะก่อนผมมาถึงครึ่งชั่วโมงไหมเนี่ย
ชั่วโมงอ่ะ
ชั่วโมงหนึ่ง
เพราะว่าก็รีบแต่เช้า
ครับ
เพราะน้ำมันซึมออกไปเยอะตรงนู้น
ครับ ระบบไม่มีปัญหานะครับเพราะว่า
ไม่มี ไม่เป็นอะไรเลยระบบ
มีแค่ดินที่มันเกาะเฉยๆ เนี่ยน้ำไม่มีสักหยดเลยไม่มีเข้าเลย ทุกอย่างอยู่ดี
ฝั่งนู้นเปิดไม่ได้
เอารถไหนไป
เนี่ยมีแค่ดินโอบเฉยๆ
เดี๋ยวไปล้างเก็บ เดี๋ยวย้ายไปหน้างานใหม่ตรงนี้ไม่ไหว
อันนี้ทำต่อไหมเนี่ยที่นี่
ย้ายไปอีกที่หนึ่ง
ไม่เอาแล้วใช่ไหม
ใช่เพราะว่ารอแห้งอะพี่ไม่ได้แล้ว
ครับ ค่อยมาเก็บเนาะ
ครับ
นี่นะครับต้องให้กำลังใจกัน
หน่อยนึงเปียกนิดนึง
พี่จ่ามอส มาไกลด้วยมาจากสระแก้ว ตอนนี้ก็ยืนอยู่บนไม้นี่
ไม้เป็นทั้งแถบเลย
อ้าวแล้วเราจะออกได้ไหมนี่
ออกได้
ตอนออกนี่ต้องลองไม้อีกหรือเปล่า
ไม่ถ้าถึงตรงนี้ไม่ต้องลองนะ
ครับ
ตอนนี้
ยืนอยู่บนไม้อยู่ หน่วยกู้ภัยของเราเป็นไงพี่อัน
เมื่อเช้าเอามากินเมื่อเช้า
นอนเนี่ยบอกเมื่อคืน
นอนนี่แหละครับรอมาเอาคืน
เล่าตอนดึงขึ้นให้ฟังหน่อยดิทำยังไง
ดึงมัน
ก็นี่แหละลองไม้งัดแล้วก็แต่งทางขึ้นมาเรื่อย
ลองไม้ บอก ได้เกี่ยวกันไหม
ๆไม่ได้เกี่ยว
เดินขึ้นมาเองเลย
ดึงโซ่เลย
ถ้าอาชีพแบบถ้าแบบนี้เขาเรียกว่าคนมีประสบ
ไม่ได้เกี่ยวพี่
อ๋อข้างบนเนี่ยซันนี่พี่อันนี่ก็คือ
ก็เรียงไม้ใช่เรียงรองไม้แล้วก็
ลองไม้ให้อย่างเดียว พี่หินแกก็ค่อยๆเดินไต่ขึ้นมา
ไม่แล้วก็ดึงโซ่ที่มันมีอยู่แล้วก็ดึงขึ้นมา
อ๋อดึงช่วยเฉยๆ
ครับดึงแค่แท็กหลังมันลอยก็ มันเหยียบไม้ข้างล่างเยอะแล้วพี่มันก็
ครับครับ สุดยอดสุดยอด
แล้วก็ขึ้นมาเลยขึ้นพอเราเรียงไม้ไว้ตลอดทางแล้ว
เยี่ยมเลย
มอสออกหน่อยนึง
เยี่ยมเยี่ยมปลอดภัยครับ
แต่ตอนนี้ก็เริ่มลง
มอส
เดี๋ยวล้างเอี่ยมๆเดี๋ยวก็หล่อเหมือนเดิม
อีกแล้ว ตอนนี้ก็เริ่มลงอีก
ฮะ
แล้วก็เดินมาถึงตรงนี้ก็รอดแล้ว
ข้าวพวงวะ
นี่ได้ต้นพวกนี้ดีหน่อยเดียว
ต้นตาล
นี่ได้ต้นไม้ชาวบ้านช่วยหน่อยต้นหนึ่ง รู้เรื่องเลยอยู่เลย
นี่ของเจ้าของนานี่เขา
บอกเก่า แม่ยานางซะหน่อยขึ้นมาปลอดภัยแล้ว พี่จ่ามอส11
มึงไปว่าดู
รถขึ้นนี่พี่หินก็หายเลยบอกพี่จ่า
ครับผม
แกไปไหนนอทีนี้
กลับซะมั่ง
แกไม่ได้บอกพี่บอก
ไม่ได้บอกเลยไปหายไปเลย
อ๋อ พี่หินคนขับแล้วก็
กลับมันหนีกลับบ้าน
เมีย เฒ่าแก่เขาบอกว่าพี่หิน หนีกลับบ้านแล้ว นะครับไปตั้งแต่เมื่อคืน แล้วใครขับขึ้นเนาะทีนี้ แล้วใครขับขึ้นเหรอพี่อัน
พี่แกแล้วก็เลี้ยงมาแล้วมันขึ้นมาแล้วผมเลี้ยงไม้ไว้หมดแล้ว
จ่ามอดนะ อ๋อ จ่ามอดขับขึ้นมาเอง
พูดถึงไอ้นี่ก็มีกำลังดึงเฉยแรงเฉยนะ
<laughs>
<laughs> ผมคิดว่าไม่มีแรงดึง
โอ้มันสุดยอดนั่นน่ะนะ
แรงเฉย
นี่กับข้าวกับปลา แสดงว่าจะไม่กินข้าวเช้ากันบ่เนี่ย
ยังค่ะ
นอนใส่เจ้ามาขึ้น
นอนในรถ
นอนในรถ นี่ทีมกู้ภัยเราสุดยอด
แต่น้อยเราสิได้ว่าเป็นแม่ครัวทีมนี้ดอก
<laughs>
แต่เราบ่ทันได้นึ่งข้าวใด เราบ่นั่น หุงข้าวแก๊สบ่เป็นเนาะ
นี่ครับ เครื่องดื่มไม่ว่าจะเป็นชูกำลังหรือว่า บั่นทอนกำลังเหล้าขาวเมื่อกี้อยู่ไหนเอ่ย <laughs>
ดูเขา
ข้าวเหนียวฮ้อนๆ
แต่หมู่บ้าน ก็เขาไหม้ตัว
เดี๋ยวกินข้าวเสร็จมีพลังเดี๋ยวก็จะเคลียร์พื้นที่ บางส่วนนะครับ ไม่ใช่ทั้งหมดนะก็คือไม้ที่เราเอาลงไปยืน ก็จะเก็บขึ้นมาบางส่วน อย่างต้นตาลของ เสียวาเนี่ย เดี๋ยว ทางทีมงานเขาจะเก็บไปส่งคืนครับ เก็บไปส่งให้เสียวาคืน
เขาบ่ยากดอกค่ะ เอาน้ำใส่หม้อนี้แล้ว
แล้วก็มันมีต้นไม้ พอเก็บขึ้นมา
เดี๋ยวใส่
ส่วนหลุมนั้นน่าจะเป็นนู่นแหละ มีนาเมษาถึงจะได้กลับมานะครับกลับมา เคลียร์พื้นที่แล้วก็มาทำให้มันเสร็จ จริงๆมันจะเป็นคลองไส้ไก่ นะครับโคกหนองนา ประมาณนี้ แต่ว่าก็ได้สระ
เจ้าจังเอาน้ำใส่เด้อ
ขนาดย่อยไปก่อน
เอาน้ำใส่แล้วก็ข้างเขาแล้วก็ เอาเขา จ้าเราบ่เคยหนึ่งชีวิตอยู่
อีหยัง
เราหนึ่งเขาว่าเป็นเจ้าสิสอนเราหนึ่งเขา
เอามาสอน
เบิ่ง หุงเขา
ข้าวไฟฟ้าน่ะ
อ๋อคนหุงเขาหมูเขาเจ้าเคยหุงเจ้าเขาไว้ฝาก
เขาได้มาเขาไว้บ่
เอาน้ำใส่ประมาณนี้แล้วบัดนี้ก็เอาอันหวด มาไว้อยู่นั่นเดี๋ยวเรากำลังมา
เอาบอกเล่าเฮ็ดให้เราเบิ่ง
ที่บาปแล้ว หนึ่งเขาบ่เป็น ทำเองเขาบ่กินข้าวเหนียวบ่
บอก
เขากินไม่ค่อยกิน
เราเจ้า
อ๋อแม่ครัวบ่อยู่เนาะ แม่ครัวไม่อยู่แล้ว
แล้วเพิ่นเฮ็ดให้ ใส่น้ำเดี๋ยวเอามาไว้จักหน่อยก่อน เราเอาน้ำใส่หม้อนึ่งประมาณนี้ แล้วเราก็เอาน้ำราดในหัวแล้วเราก็เอาข้าวที่เราแช่อะเอาใส่ แล้วก็วางแล้วเราก็ตั้งเตาแก๊สปิดฝาแค่นั้นแหละ เดี๋ยวรอให้มันไอ้นี่ก่อนแต่ว่าข้าวใหม่แป๊บเดียว
ประมาณชั่วโมงนึง
จะหนึ่งกับหนึ่งแป๊บเดียวแหละหนึ่งบ่โดนดอกเพราะว่าเขาไม่
เนี่ยแช่น้ำไว้ มาเข่ามาเข่า
เดี๋ยวให้มัน คอนกว่านี้ก่อน
เดี๋ยวเจ้าของจะได้เฮ็ด
ทำประมาณนี้แหละ
ให้เพิ่นเบิ่งอยู่เพิ่นเอาอันนี้อยู่ กว่าเพิ่นได้ออกนี่พอดีเขาก็ได้อ่อนพอดี
พ่อใส่ตรงไข่เลย
แม่ครัวหาย กลางดึก นะครับ
นี่เด้เราได้ปลามาเห็นหยังนี่มาก่อนบ่
เพิ่นได้บอกเจ้าบ่ว่าเพิ่นไปไสเพิ่นแกได้บอกไหม
บอกว่าไปไหนไม่รู้บอกว่าให้ทำกับข้าวรอ
ไม่ ไอ
อันไหน
เมียพี่หินนะ
อืมไม่เห็นค่ะ
ตั้งแต่เมื่อคืนนี่นะ
เนี่ยอืม
นึกว่าเขากระซิบว่า เดี๋ยวไปทำธุระอะไรอย่างนี้ก่อน อ๋อแกก็หายเลย
ตื่นเช้ามาก็ไม่เห็นเลย
เจ้าเป็นเมียเสี่ยอันแม่นบ่ นี่มากับเสี่ยอัน นะครับเป็น มาในชุดของกู้ภัย
ใครตัวเราบ่ยากค่ะผู้เจ้ายิง ย่างกลับบ้านเราได้
พี่อะไรนะคนหนึ่งนะแกชื่ออะไรนะที่ขับก่อน ที่เรียกพี่อันมานะ อ๋อพี่โบ
โกอย่าไปเปลี่ยนชื่อให้เพิ่น
ฮะ
โก
โก้
อย่าไปเปลี่ยนชื่อ
พี่โก้เนี่ยโทรตามบอกเดี๋ยวรอปรมาจารย์มาเอาขึ้นดีกว่า ก็เลย นี่แหละครับเสี่ยอันก็เลยมา เดี๋ยวเรามาดูตอนออกนะครับว่าจะเป็นยังไงช่วงนี้ก็จะพักไว้ก่อน เจอกันใหม่ครับ